สวัสดีค่ะ วันนี้ปลามาสรุปไฮไลท์ของ Webinar อสังหาว่าในช่วงพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนี้ เราควรที่จะมีกลยุทธ์การทำการตลาดอย่างไรบ้างค่ะ ข้อแรก การปรับโซเชียลมีเดียแผนให้เหมาะสมกับพฤติกรรมลูกค้า แล้วก็ Product ค่ะ เพียงแค่นักการตลาดจะต้องมอนิเตอร์แคมเปญตลอดเวลาค่ะว่าช่องทางโซเชียลมีเดียไหนที่เหมาะสมกับทาง Product ของลูกค้า แล้วก็เพียงแค่โยกงบเท่านั้นค่ะ ก็สามารถเพิ่ม conversion rate หรือ lead ได้ค่ะ ข้อ 2 เป็น targeting ค่ะ เนื่องจากว่าในช่วงนี้เป็นพฤติกรรมของ new normal ใช่ไหมคะ ที่มีพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป ลองปรับ targeting ใหม่ ๆ ค่ะ อย่าติดแบบ targeting เดิมๆ เช่น interest บ้าน คอนโด ลองพวกนี้ค่ะ เช่น food delivery furniture หรือ home streaming entertain ต่างๆ ที่ในช่วงนี้ที่ทุกคนอยู่บ้านไม่สามารถออกไปไหนได้ เขาก็จำเป็นที่จะต้องเหมือนจัดห้องและ space ให้เหมาะสมกับการที่จะทำงาน เขาอยู่บ้านเขาสั่งอาหาร Delivery มากิน เขาดู Home Streaming ออนไลน์เพื่อความ entertain ส่วนตัว ลองเพิ่ม Targeting พวกนี้ดูค่ะ ซึ่งทางเราได้ลองเพิ่มแล้วปรากฏว่าสามารถเพิ่ม Conversion Rate ได้มากขึ้นเลยทีเดียว ข้อ 3 ลองใช้ digital tool ใหม่ ๆ สำหรับธุรกิจอสังหา การใช้ tools เดิมๆนะคะ อาจจะไม่เพียงพออีกต่อไปแล้ว ลองใช้ทาง digital channel แบบใหม่ดูค่ะ เช่น TikTok หรือ Chatbot ซึ่งทาง Heroleads เราได้ลอง test กับแคมเปญ Chatbot แล้วปรากฏว่าสามารถเพิ่ม conversion ได้มากขึ้นถึง 21%เลย ซึ่งตอนนี้ทาง Heroleads เราได้มีโซลูชันของ Messenger Marketing เรามีส่วนลดมากถึง 40%ค่ะ ข้อที่ 4 เสนอโปรโมชั่นสำหรับโปรโมชั่นที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ในช่วงนี้นะคะ ที่แนะนำก็คือโปรโมชั่นผ่อนน้อยอยู่ฟรี ซึ่งทางเราได้ลอง test แล้วเทียบกับเจ้าที่ไม่มีโปรโมชั่นดังกล่าว ปรากฏว่าโปรโมชั่นนี้สามารถเพิ่ม conversion rate ได้สูงที่สุดเลย แล้วก็สามารถนำคนมา walk เข้าสู่โครงการได้เยอะเลยค่ะ ทั้งหมดนี้คือที่ปลาสรุปของไฮไลท์งาน Webinar ในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งความจริงในงานนี้ยังมีinsight สำคัญอีกมากเลยที่น่าสนใจและน่าติดตามและเป็นความรู้แก่ผู้ฟังได้มาก ๆ เลยสำหรับคนที่พลาด Webinar ในครั้งนี้ไม่ต้องเสียใจค่ะ เพียงแค่กดติดตามโซเชียลมีเดียของเรา ทางเราจะอัปเดตและแชร์ข่าวสารงาน Webinar ครั้งต่อไปให้ได้ทราบกันค่ะ